เออสวยอย่างเนี้ยไหลลงมาอีกนี่แหละตัวคูณ โอ้ยเขียวเอาเออนั่นแหละตัวคูณรอแล้วอ่ะ สวยๆไปดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณสิบเก้าไปครับ สามพันก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะมาเจอกันนะคิดแล้วกับสวีทโบนันซ่านะทุกคนวันนี้ทุนที่ สามพันนะคนนะ อืมวันนี้มาลอง bet ดีกว่าเนาะ ซื้อไปเยอะหลายไปซื้อไปหลายคลิปละ ลอง bet สัก bet ห้าสิบแล้วกันเอา เพิ่มโอกาสเดิมพันสองเท่าด้วยนะทุกคนนะเออเราดูซิว่าวันนี้นะผมนะจะแตกหรือเปล่าหรือว่า จะโดนหรือเปล่านะผมนะก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่อยากจะเล่นอยากจะตามนะผมนะก็ตามมาเล่นได้เลยนะผมนะ ช่วงนี้เว็บไซต์ที่นาคินเขาเล่นนะครับผมนะเขามีโปรโมชั่นนะผมนะ อ่าฝากแรกรับ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนะแล้วก็ฝากถอนอัตโนมัตินะผมนะไม่มีการทำ turn ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะแล้วก็ สวัสดิการสมาชิกใหม่เยอะมากจริงๆนะผมนะฝากแค่สิบบาทจริงๆนะฝากขั้นต่ำแค่สิบบาทนะฝากได้ทางทางไทยทั้งธนาคารธนาคารและทรูมันนี่วอลเล็ตนะครับผมนะโอ้โหพูดลิ้นรวมไปเลย ขออภัยด้วยนะคุณนะเออ ก็ถ้าคนไหนชอบนะผมนะหรือว่าอยากเล่นอยากตามนะคุณนะกดลิงก์เข้ามาตามได้เลยหรือนะคินทิ้งลิงก์ให้เนาะเออ ก็แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบนะผมนะก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะคุณนะเออ มารอชมกันได้วันนี้เราจะแตกหรือจะได้นะคุณนะ มา ทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันแต่ว่า คนดูไม่มีคนคนขอมาเลยว่าอยากจะได้เกมอะไรนะ ขอมาได้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวนายคินทำให้เนาะเออ <coughs> แมวมาลีมีลูกแมวแมว อุ้ยสวยกล้วยมาต่อดินั่นแหละ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายแล้วก็โยกขวา เอ้ยน้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็นให้คืนมาหน่อยก็ได้ ให้คืนมาหน่อยโอ้โห scatter สามตัว เออหือ โอ้โหเริ่มเคลียร์เริ่มเค็มเค็มจัด เริ่มเค็มจัด ลงมาน้องเออนั่นแหละต่อโอ้โหสีม่วงไม่มาขาดตัวเดียวเองสีม่วงเมื่อกี้ ก็ถือว่าได้อยู่ เหรียญห้าสิบมันได้มาสามร้อยเมื่อกี้นะ ขาดทุนไปละพันหนึ่งแล้วเนี่ย อืมองุ่นสวยแอปเปิลต่อปะอืมแอปเปิลไม่ลงต่อ ฉันมันกลแอปเปิลเออสวยองุ่น อืม เกินไปเปล่าน้อง ถ้าจะมาอย่างงี้ ถ้าจะมาอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ โอ้โห กล้วยขาดอีกอะ ขาดอะไรนิดหน่อย นิดหน่อยตลอดเลยวะเนี่ย โอ้โห อือ อาหาร องุ่น โอ้โห สวย โอ้โห ลูกพีช หัวใจมากัดขาดโคตรเยอะเมื่อกี้ หัวใจขาดโคตรเยอะเลย ลงมาต่อ เอ้ย สวยเข้าเฉย กระตุกทีเดียวเข้าเฉยเลย เฮ้ย มาดิ ห้าสิบหมุน เอ้ย ไม่ใช่สิบหมุน ดูซิว่าจะแตกหรือเปล่า ผ่านแล้วหนึ่งหมุน เออ สองหมุนยังได้อยู่ โอ้โห ม่วง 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 สีม่วงอะ สีม่วง โอ้โห ไอ้ฟ้าก็ขาดแค่ตัวเดียว ไอ้ม่วงขาดสองตัว มาก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไงกำไรนะนะ เพราะว่าเราหมุนเข้านะ เราไม่ได้ซื้อฟรีนะครับผมนะ เออ สวยๆไป นี่ไง ไหลต่อไปก่อน อู้ คูณห้าสิบ สวยๆอยู่ สวยๆ สวยๆ สวยอยู่ไปก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สวยๆไปก่อน สวยๆไปก่อน เอ้ย กล้วยสวย ลงมาต่ออีก โอ้ย เกินไปป่ะน้อง อื้อหือ เริ่มว่าวแล้ว อีกห้าหมุนยังไงนี่ เอ้ย สี่หมุนแล้ว โอ้โห ว่าวแล้วนาว เออ สวยดอกเนี้ย ดอกนี้ลงมา โอ้โห แตกไม่ไหลยาวอ่ะ ไม่ไหลยาวไง โอ้โห หมุนท้ายยังไงน่ะ โอ้โห หมุนท้ายก็ว่าวนะพ่อนะ โอเค ได้มาสองร้อยเจ็ดห้าหกว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ซื้อเลยนะเพื่อน เฮ้ย เป็นอย่างนี้น่าจะต้องซื้อแล้วหรือเปล่า แตกมาให้น้อยจัดอะ ปกติเบ็ดห้าสิบมันเท่าไหร่อ่ะ มันสี่พันกว่าเลยไม่ใช่หรอ ได้มาสองพันเอง เสียดายว่ะ ซื้อเลยกันเพื่อน สี่พันไป ตัดจบไป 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 ทุ่มสุดตัว ดูที่น้องจะแตกให้พี่เปล่าแค่นั้นแหละ ไหลนอกก็ไหลดีจังนะ ไหลได้มันไม่ไหลเลยอะ มาก่อน เออ สวยอย่างเนี้ย ไหลลงมาอีก นี่แหละ ตัวคูณ โอ้ย เขียวเอา เออ นั่นแหละ ตัวคูณรอแล้วอ่ะ สวยๆไปดอกนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคูณสิบเก้าไปครับ สามพันก่อน เดี๋ยวอีกพันเดียวเราจะได้กำไรนะ อีกพันเดียว อีกกับพันเดียวเราจะได้ทุนคืน โอ้โห เออบอกฟรีไปก่อน บอกฟรีไปก่อน บอกฟรีไปก่อน ใจเย็น เออ นั่นแหละ ไหลไปก่อน คูณแปดไปก็ถือว่าดี ยังยังให้มาอยู่ อีกห้าร้อยลูกพ่อ อีกห้าร้อย จะคืนทุน เออ ดอกนี้ไหล ลายสวยนะ ลายสวยนะ ท้อพิษ โอ้โห ลูกพิษไม่ลงต่อ ได้จัด โอ้โหดอกนี้ดอกนี้ต้องมาแล้วแหละดอกนี้ต้องมาแล้วแหละดอกนี้ต้องมาแล้วแหละโอ้โห คูณแค่สิบเองอะ คูณน้อยไปหน่อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองพันสองร้อยยี่สิบ หกหมุนอยู่อะยังเหลือหกหมุนนะทำไมหรอต้องแตกสักดอกแล้วมั้งไม่ใช่ว่าหมดหรอกเป็นไปไม่ได้ เออนี่แหละ โอ้โหสวยอยู่ไม่เออดอกเนี้ย ต้องแตกดอกนี้แล้วแหละตัวคูณอย่างเยอะตัวคูณอย่างเยอะน้อง ตัวคูณอย่างเยอะครับผมโอ้โห นี่ไง นี่ไงสี่พันเจ็ดสี่สิบสวยๆไปครับผม บอกแล้วมันต้องแตกซื้อสี่พันได้ไปเก้าพันแปดอ่ะเออยังไหลต่อให้อยู่อ่ะเออคูณยี่สิบไปก่อนตัวคูณไหลโคตรดีตัวคูณไหลโคตรดี หกร้อยสี่สิบไป โอ้โหต่อท้ายว่าไงว่าวเลยหรือเปล่า ตามคาดแล้วนะกำไรหกร้อยบาทพุ่นนะ กำไรรวมๆก็ได้มาประมาณเจ็ดร้อยนะเจ็ดพันเลยนะคุณนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะที่ขอตัวลาก่อนนะชอบฝากกดไลค์กดแชร์อยากตามมากดลิงก์มาตามได้เลยนะสวัสดีครับ